โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมในเกม LINE Rangers นะครับ โอเค คือว่าวันนี้ผมจะมา วะ เขาเรียกว่าไงวะ มา combo สุดเกรียนนะครับ ก็คือสุดเกรียนของท่าแสงเนาะ combo ตลกเลยแหละ ก็คือเจ็ด เจ็ดแสงกับบอสแสงนะบอสซี อี โอ กับเจสซี่เจสสิก้าในคอมเมนเซอร์นะครับ ก็คือให้ ให้บอสเปลี่ยนร่างแล้วก็ให้เจ็ต damage รัวๆครับ แล้วเดี๋ยวมาดูประเทศด่านนี้ก็ได้เอามา test เลย แต่ว่าแบบมันใช้กับเจมืดได้อยู่นะ แต่ว่าผมไม่มีเจมืดเนาะ ผมก็เลย อ่ะด่าน สี่ร้อยสามสิบ โอเค คือว่าถ้ามีเจมืดก็ใช้เจมืดครับ แล้วก็เจมืดโยมีไง เออ นี่ combo สุดเกรียนเลย ดูนะ จุ๊บ ต้องรอ ต้องรอ อันนี้เปลี่ยนร่าง บัฟมาปุ๊บ โอ้ตายก่อน ต้องรอเจมเปลี่ยน ไอ้ต้องไม่ใช่เจม บอสเปลี่ยนร่างดีๆอ่ะ โอ้โห ตียับเลยว่ะ โอ้โห ที่บอส บอสไม่ได้ออกหรอก โอเค หรือว่าไป test หรือว่า test ด่านเดียวดี ด่านลึกๆกว่านี้ก็คือ test ด่านที่ สี่สามสองแล้วกัน โอเค เผื่อมัน เผื่อมันติดดีเนาะ มันจะไหวไหมเนี่ย กดอมตะก่อน โอเค ดู เปลี่ยนร่างปุ๊บ เจ็ดแสงกวาดยับ เปลี่ยนร่างเจ็ดแสงกวาด เปลี่ยนร่างเจ็ดแสงกวาด โอ้โห เป็นแม่บ้านปะเนี่ย แม่บ้านเก่าปะครับเนี่ย โอ้โห ละ โคตรปวดเลยอะ ดูดิ เฮ้ย เปลี่ยนร่างแล้ว เกียร์เวฟรัวๆเลยอะ โอ้โกงไปเปล่า แล้วใช้กับเจมืดยิ่งยิ่งเก่งเลยอะ เพราะว่าเจมืดเปลี่ยนร่างดีกว่าบอสครับ เออ โอ้โห เกินไปเปล่าเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมค่อยเปิดเกียร์เสร็จตานี้นะ โอ้โห combo โคตรเกรียนอะ ส่วน skill นี้จะรู้กันอยู่แล้วนะว่า บอสเปลี่ยนร่าง เจมก็ เออ ก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเค นี่เกียร์ก็ใส่ตามนี้นะครับ รถแรกตรงกลางเนาะ แล้วก็ดิสก้านี่ครับ ประมาณนี้นะ โอเค มาตะลุยที่ พี พี ดีกว่านะครับ ว่าเราจะ สู้คนอื่นได้หรือเปล่า combo นี้ นี่ แพ้ แพ้รัวๆเลยช่วงนี้ ไม่เป็นไรครับ เราจะอยู่เพชรสองอยู่ เบริโอดัส ผมไม่ ผมไม่อยากตีตัวบินอะ ลองตีดูก็ได้ ทีมที่ห้านี่มีอะไร เออผมลองเอาคนที่เศรษฐีกลับมาใช้งานเนาะ เออผมลองเอากลับมาใช้งานเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าเพราะว่า ผมจะเอามาเพิ่มแม่นยำใส่กับเอ่อ ใส่ให้กับ ที่โจมพลังโจมตีแล้วก็อันนี้ ใส่ให้กับมูลมูล มูลอะไรนะ มูลผีจีนนะครับให้มันนี่มันดีนะ ผมไม่มี damage ธาตุไฟนะ มันตีลงวะเนี่ย มันตีลงวะเนี่ยไม่ลงพวกเกียร์โหดมากเลย เกียร์เขาโหดมากเลย เฮ้ยขอพัดก่อนขอพัดก่อนขอพัดก่อน โอ้โหบอดเก่งอีก โอเค โดนมาโดนมา เราต้องโอ้โหผมแพ้ว่ะไม่น่าลองของเลย จริงไม่น่าลองของจริงๆอ่ะ เรียบร้อยแพ้ <laughs> เปิดมาเกมแรกก็แพ้เลยเว้ยอะไรวะเนี่ยจะเฮ้ยเกินไปเปล่าทัดเก่งจริง ไม่มี damage ธาตุไฟจะห้าวครับแค่นั้นแหละ โอเค ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะแต่ test ทีม test ทีมโอเคดัตก็ยังดัตก็ยังคงเป็นดัตนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เล่นทีนี้ไม่เล่น เนาะผมมีผมไม่ตีเซอรี่ไอ้นี่ละหม้อบินละ เก่งเกิน ตัวบินเก่งเกินอ่ะ โอ้โหเจอสมมติเขามีตัวบินตัวการบินหมดละเฮ้ย ไอ้ทีนี้ผมว่าผมสู้ได้ปะ ผมว่าผมสู้ได้นะครับ มา คอมโบสุดเกณฑ์เราจะได้ใช้งานไหมเนี่ย แค่เจ็ดแสนก็ก็เวอร์แล้วแหละ ยังมี บอสมาเปลี่ยนร่างให้แบบโดนแน่ๆอะไรเงี้ย ผมยัดไอ้นั่นน่ะ ศักยภาพที่มันแม่นยำเท่าสาใส่ให้เต็ม ให้กับอ่าเจ็ดแสงเต็มแล้วนะครับ ไอ้เจสเจสสิก้าในคอมพิวเตอร์นะครับผมใส่ให้เต็มละ ผมหา rune ฟาร์มอยู่ว่าจะฟาร์ม rune อะไรต่อดี ว่าพลังโจมตีนี่ผมไม่รู้ว่า damage skill หรือว่ามันเป็นที่โจมตีเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออถ้าโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น่าลงเท่าไหร่น่าไม่น่าลงเลือดน่าจะลงเลือดดีกว่าอะไรเงี้ย ลงเลือดน่าจะให้ตัวแทงนะครับอืม ก็มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะเพราะว่ามันก็ เปลี่ยนร่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งความรู้สึกผมนะ หรือเกียร์เขาดีวะ เกียร์เขาดี เอ้ยมันก็เปลี่ยนร่างอยู่นะ เออ เปลี่ยนติดอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นนะ ไม่ได้ติดเหมือนเจมอะ เจมเมอร์นั่นติด ติด ติดเวอร์จริง อันนั้นติดเวอร์จริง นะ ติดโคตรเวอร์เลยแหละ นี่ผมลองเอาไอ้นี่กลับมาใช้งานเนาะ โคนี่เศรษฐีนะครับ เพราะว่า ผมว่าอาจจะช่วยทีมผมได้นิดนึงนะครับ เออ อาจจะ อาจจะก๊อปได้อะไรเงี้ย แต่ว่าใช้ดาวินชีดีกว่า เอาจริง แต่ว่าผมไม่มีดาวินชีไงประเด็น ถ้าผมมีดาวินชีผมก็ยังใช้อยู่นะ เอาจริง โอเค ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ทีมนี้เหรอ ธาตุไฟหนึ่งสองสาม ลองดู ลองดูครับ ลองดู โอเค ลองดูก่อนนะครับ โอเค มา โอ้ย บอส บาไฟวิ่งอย่างไวเลย เกินไปเปล่า ตึงไปมุ้ย โอ้โห เฮ้ย เขามีเจสสิก้าด้วยหน่อยชิบหายละ เฮ้ย กบล่วงปะเนี่ย เฮ้ย ทีมผมยิงไม่ได้ เฮ้ย ทีมผมยิงไม่ได้วะ เฮ้ย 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 ขอพัดก่อน ต้องพัดก่อนละ ยิงไม่ได้ละ เออ แข็ง แช่แข็ง โอเค ต้องปล่อยเจ็ดแสงมา ต้องเน้นจระเข้ละ ต้องเน้นจระเข้ละ ต้องเน้นจระเข้ละทุกคน มันจะยืนไม่ไหวแล้ว ต้องเน้นจระเข้ละ โอเค เกือบแพ้ ทีมผมมันธาตุน้ำไม่เยอะ ต้องผมต้องได้ damage ธาตุน้ำเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โห เกียร์โคตรดีเลยอะ เกียร์ดีมาก คนนี้ล่ะ เฮ้ย ตัวบินเขาก็เกียร์ธรรมดาเลย ทำไมตีไม่เข้าเลย อืม เอาเกม หลบ skill เอ้า กดอะไรเนี่ย มา ต่อกันดีกว่าครับ อืม ทีมนี้ จัดเลย เขาไม่มีตัวบินใช่ไหม ไม่มีตัวบินนะครับ โอเค ทีมห้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะปรับทีมไปเรื่อยอยู่นะ เพราะว่ามันยัง มันยังไม่ลงตัว ยังต้องการ Ranger เพิ่ม ในเกมมันก็ไม่ช้าอยู่ดีแหละ <laughs> เก่ามันมันไม่มันก็เล่นยากอะเนาะ ถ้าสุ่ม ถ้าสุ่มได้แต่ว่าเดือนนี้ผมจะไม่ใช้รูบี้สุ่มเนาะ สุ่ม เรนเจอร์นะครับ ผมจะสุ่มแค่เกียร์นะครับ เกียร์มันจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับ อาจจะสุ่มมาเพื่อหาเกียร์ช่องกลาง เพราะตอนนี้ก็ขาดเกียร์ช่องกลางอยู่นะครับ อยากหาเกียร์ใส่ให้เอเลนนะครับ อืมงั้นก็ใส่ให้ กับอ่า เซรีช็อตกันนะครับ เพราะว่าใส่ให้เอเลนดีกว่ามั้งถ้าได้เกาะโยซ่านะ ถ้าไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่ได้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยครับโรยนะครับ แต่ว่าถ้าได้เกงเกลผมจะมาใส่ให้กับไอ้นี่นะ อ่า เลียวนาร์ด เอามาใส่ให้กับเลียวนาร์ดให้แบบ การขี้กันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห จะสุดจริง สุดจริงขิงจองของจริงเลย โอเค ผมจะพยายามให้จบเพชรหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ เพราะสัปดาห์ที่แล้วผมจบเพชรหนึ่ง แต่ว่าผมไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ไม่ไหว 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 ทีไม่ลงแน่ๆ ไม่ไหวอีกแล้ว ผมจะได้เนี่ยเซอรี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยอยากได้มาก ผมอยากสุ่มให้มันได้อะแต่มันไม่ออกอ่ะ โอเค มา โอ้โหไม่แต่ตัวบินอ่ะลีกนี้ โอ้เจอดับเล่นไม่ได้อะ ทีมนี้ ผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง โอเค มา เจ็ดเจ็ดไอ้เจ็ดที่มันแจกของดาวนี่เก่งนะผมว่า ใช้ได้เลยแหละ ลงทีมก็โอเคอยู่ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แร่ก็น้อย สกิลก็โอเค สกิลก็ดีเลย ถึงมันจะแคบไปหน่อยก็เถอะ สองจุดเอง แต่ว่ามันก็แผงหน้าให้เรายืนดีขึ้น เออ มีดีอยู่ มีดีอยู่ มีดีอยู่นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ โอเคมา ทีมนี้ ทำไมกระเด็นอะ เอาล่ะ เจออะไรเนี่ย อืม เจออะไรวะ ก๊อป ก๊อปอะไรได้ไหมติกิได้ไหม ก๊อปติกิมาได้ไหม ก๊อปติกิมาใช้ ใช้รีสกิลให้ เออ ฟาดก่อนนะครับ ฟาดก่อนนะครับ โอเคมา เราจะไม่ได้ก๊อปใครเลยดีกว่า มาเน้นบัฟอย่างเดียว โอเค น่าจะชนะนะครับ น่าจะไม่มีพลิกแล้วแหละ โอเค คอมโบก็ ก็ ก็เทพดีนะ คอมโบ โอเคนะครับ ก็ ก็ พอก่อนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอ ผมต้องพูดยังไงวะ ใครที่เข้า ใครที่มารับชมก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามีเป้าหมายเดียวกันเนาะ ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ผมได้รับชมครับ บ๊ายบายครับ